สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานีลงพื้นที่ให้ความรู้การใช้แอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งสปสช.ได้ดำเนินการปรับปรุงแอปพลิเคชัน ซึ่งช่วยให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลสิทธิหลักประกันสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทันตแพทย์วุฒิชัยลำดวนผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานีเปิดเผย จากสถิติการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสิทธิ์ 30 บาท ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาภายหลังจากที่สปสช.ได้เริ่มพัฒนาแอปพลิเคชันในปี 2556 มียอดสะสมจำนวนการดาวน์โหลดจนถึงเดือนมิถุนายน 2559 จำนวน 37,996 ดาวน์โหลด และในปีงบประมาณ 2560 ได้พัฒนาต่อยอดให้เป็นระบบออนไลน์ เพื่อเพิ่มความสะดวกและการเข้าถึงข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น ทั้งผู้ใช้มือถือระบบ Android และ iOS ซึ่งหลังจากได้ปล่อยให้ทดลองใช้ได้มีผู้ทดลองดาวน์โหลดแล้วกว่า 5,228 ราย และหลังจากนั้นมีการปรับปรุงเมนูและการแสดงในแต่ละฟีเจอร์ ให้ประชาชนสามารถเข้าใช้งานได้สะดวกง่ายยิ่งขึ้น
ครับผมเอาก่อนหน้านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็จะดูแลเรื่องของสุขภาพของประชาชนในส่วนที่ไม่ใช่ข้าราชการและก็ไม่ใช่ประกันสังคมนะครับซึ่งมี ประชากร ประมาณ 75% ของคนไทยทั้งหมดคือ 48 ล้านคนนะครับ เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนใช้บริการ ในเรื่องของสุขภาพกับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเราก็คือบัตรทองเนาะที่เรียกชื่อกัน ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาที่ประชาชนเขาจะไปใช้บริการเขาจะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือที่เราเรียกว่ารพสตหรือโรงพยาบาลชุมชนที่เรียกว่ารพชแล้วก็โรงพยาบาลทั่วไปที่เรียกว่ารพทหรือโรงพยาบาลศูนย์ที่เรียกว่ารพสนะครับแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกเขต แม้กระทั่ง เขตของกทมต่างๆทั้ง19เขต นะครับซึ่งจะต้องใช้เวลาในการจัดการเรื่องของเอกสารต่างๆซึ่งจะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านแล้วก็ใบรับรองอะไรต่างๆซึ่งก็จะวุ่นวายพอสมควรและใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็เป็นภาระทำให้ประชาชนก็ ถ้าฉันไม่มีเวลาไปก็เลยไม่ไปก็เลยขาดสิทธิ์ตรงนี้ทีนี้สปสช.ก็มีการพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชัน ขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในการลงทะเบียนเองเช็คสิทธิ์เองแล้วก็เปลี่ยนหน่วยบริการ ของเราเองซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ ตามสิทธิก็คือ4ครั้งต่อปีนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือ ประชาชนที่เข้ามาใช้แอปพลิเคชันก็จะรู้สถานะตนเองเวลาเข้าไปใช้บริการปุ๊บก็จะ ใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอให้สิทธิ์มันเกิดขึ้นก่อนซึ่งจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย15วันถึง30วันนะครับพอมีแอปพลิเคชัน ตรงนี้ปุ๊บก็จะลดระยะเวลาตรงนี้ลงก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
นอกจากนี้ยังได้มีการจัดระบบแจ้งเตือนกรณีที่มีการอัปเดตข่าวระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เพื่อให้ผู้ใช้ทราบว่ามีข่าวใหม่ที่น่าสนใจให้ติดตาม ทางนี้ประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก้าวใหม่ สปสช.นี้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และระบบปฏิบัติการ Android สำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไปชมได้จากคลิปนี้เลย
เปลี่ยนหน่วยบริการประจำบนมือถือ โอ้โห so easy ดีกว่าแบบเก่าอย่างไร ไปดูกัน นั่งรถเดินทางติดต่อราชการ นั่งรอ คิวนาน นานนาน ยื่นคำร้องกรอกเอกสาร เปลี่ยนหน่วยบริการ แนบเอกสาร ฮะ เอกสารลืมไว้ที่บ้าน กลับไปจุดเริ่มต้น
Game over.
เรามีวิธีที่ดีกว่า สะดวกกว่า และรวดเร็วกว่า พลิกโฉมนวัตกรรมใหม่ ให้คุณเปลี่ยนหน่วยบริการบนมือถือได้ด้วยตัวเอง Yes so cool แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน สปสช.ได้ทั้งระบบ Android และ iOS แค่กดเลือกเมนู ลงทะเบียนสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ ทำตามขั้นตอนที่กำหนด กรอกที่อยู่ปัจจุบันเลือกหน่วยบริการใกล้บ้านที่พร้อมให้บริการเซลฟี่ยืนยันตัวตนคู่กับบัตรประชาชน แนบเอกสารหลักฐานที่ตรงกับที่พักอาศัยปัจจุบัน กดยืนยันการลงทะเบียน พร้อมบริการรายงานขั้นตอนอนุมัติเอกสารให้คุณทราบก่อนเข้ารับบริการที่หน่วยบริการประจำแห่งใหม่ ง่ายขนาดนี้ Easy สุดๆ สแกนเลย ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สแกนเลย 1 2 3 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร สายด่วนสปสช. 1330 ที่พร้อมบริการดุจญาติมิตร ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง